ถ้าผมเอาก้อนหินก้อนหนึ่งปาเข้าไปในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมเชื่อว่ามันไปโดนหัวนายพลก่อน มันไปโดนหัวนายพลก่อน เพราะนายพลมันเยอะมาก มี 13 หน่วยงานของตำรวจ ซึ่งไม่น่าจะอยู่กับตำรวจ ตำรวจท่องเที่ยว แล้วทำไมมันต้องเป็นตำรวจท่องเที่ยววะ องค์กรตำรวจนั้นใหญ่เกินไป เทอะทะเกินไป คือตำรวจตรวจด่านนี่ชอบนักท่องเที่ยวเพราะอะไร เพราะไม่มีปากมีเสียงอยู่ 2 วัน 3 วันก็ไปแล้ว นะ มันคืองานบริการนะ งานบริการที่รับใช้ประชาชน ตำรวจเนี่ยบอกอยู่เสมอว่าเป็นผู้รับใช้ แต่ว่าเป็นตำรวจที่สั่งการอย่างเดียว แล้วผมยังพบตำรวจ นายตำรวจที่เป็นนายบ่อนเอง อย่างเช่นสารวัตรสัว ผมยังพบเรื่องบางเรื่องที่ไม่ควรให้ตำรวจทำ ก็ตำรวจทำ ถ้าให้ผมพูดไปยกตัวอย่างชัดๆเลย ตำรวจตม.ทำไมต้องเป็นตำรวจตม.ผมก็ไม่เข้าใจ ผมพูดเรื่องของการที่คุณบอกปฏิรูปปฏิลวงตำรวจเนี่ย มี 13 หน่วยงานของตำรวจ ซึ่งไม่น่าจะอยู่กับตำรวจ ตำรวจท่องเที่ยว แล้วทำไมมันต้องเป็นตำรวจท่องเที่ยววะ ตำรวจป่าไม้ แล้วมันทำไมต้องเป็นตำรวจป่าไม้ ตำรวจเศรษฐกิจ แล้วมันทำไมต้องเป็นตำรวจเศรษฐกิจ ตำรวจเยอะแยะไปหมด เพราะองค์กรตำรวจนั้นใหญ่เกินไป เทอะทะเกินไป ตำรวจมีตำรวจหมอ ตำรวจเภสัช ตำรวจอะไร เพราะเราติดกับยศ ติดกับตำแหน่ง เราเคยเอาตำรวจออกไปแล้ว คือดับเพลิง ซึ่งจริงๆเนี่ย ตม.เนี่ยก็ไม่ควรเกี่ยวข้องกับตำรวจ แต่ก็ใช้ตำรวจ ท่องเที่ยวก็ใช้ตำรวจ มีตำรวจอื่นเยอะแยะที่เราควรที่จะเอาออกเพื่อให้องค์กรตำรวจมันเบาขึ้น การบริการประชาชนได้เน้นจริงๆว่าคือการบริการประชาชน ดูแลความปลอดภัยของประชาชน แต่ไม่ใช่หรอกครับ ตำรวจคือองค์กรที่เก็บอำนาจไว้นะครับ เอาง่ายๆแล้วกัน ว่าไอ้แค่ไอ้พรบซ้อมทรมานต่างๆเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยที่จะออกไม่ออก ยึกยักยึกยักกันหน่อย ก็จะไปพูดถึงเรื่องไอ้กล้องที่เรียกว่า body cam ที่จะต้องมีเหมือนฝรั่งติดตัว คือมันก็มีอยู่แล้ว แม้กระทั่งด่านที่ผมบอกใจกลางกรุงเทพ ที่นักท่องเที่ยว เดินทางชอบนักแหละ คือตำรวจตรวจด่านนี่ชอบนักท่องเที่ยวเพราะอะไร เพราะไม่มีปากมีเสียงอยู่2 วัน 3 วันก็ไปแล้วนะครับ เจอบุหรี่ไฟฟ้าก็มันสีเทาๆอีกอะขายมันก็ต้องจ่ายเงิน ดูดก็ต้องโดนรีดไถอีก ดังนั้นตำรวจคือองค์กรที่สะสมอำนาจไว้ การสะสมอำนาจไว้ของตำรวจเนี่ยก็ย้อนมาทำร้ายตำรวจเอง เพราะกลายเป็นว่าตำรวจนี่มีต้นทุนที่ต่ำที่สุดไม่ว่าจิ้มอะไรไม่ว่าพูดอะไร คนเชื่อผมหมดอะ <laughs> ไม่ได้เชื่อตำรวจเลย ถามว่าทำไมต้องมาเชื่อผม และทำไมผมถึงทำให้สังคมเนี่ยเชื่อผมถือผมคนเดียวได้มากกว่าองค์กรตำรวจ ซึ่งมีคนถึง200,000 กว่าคน ถ้าผมเอาก้อนหินก้อนหนึ่งปาเข้าไปในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมเชื่อว่ามันไปโดนหัวนายพลก่อน มันไปโดนหัวนายพลก่อน เพราะนายพลมันเยอะมาก นายพลตำรวจเนี่ยมีตั้ง500-600 คน ผมก็ไม่รู้เหมือนคนน้องคนเป็นตำรวจทำอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าหันไปทางไหนก็ตำรวจหมด แล้วบางครั้งผมก็พบ นายตำรวจอย่างสารวัตรสัวพันตำรวจโทนะ ผมบอกผบ.ตร.ผบ.ครับ ไอ้นี่มันไม่ไหวแล้วนะครับผบ.มันเป็นทั้งนายตำรวจด้วย แล้วมันเป็นทั้งนายบ่อนด้วย สรุปแล้วมันจะเอาอาชีพไหนกันแน่ มันเป็นทั้งนายตำรวจและเป็นทั้งนายบ่อน ก็เดี๋ยวนี้ใครเข้าไปเล่นบ่อนโบราณ บ่อนโบราณนับวันก็ตายไปนับวันก็ตายไป มันเป็นบ่อนออนไลน์ทั้งนั้น แล้วบ่อนออนไลน์ใช่ไหมครับที่ไซเบอร์คุม และไซเบอร์มีทั้งกองกำกับการไซเบอร์ กองบัญชาการไซเบอร์ ศูนย์บัญชาการไซเบอร์ โอ้โห มันมีตั้ง3ไซเบอร์นะ มันเยอะมากเลย แล้วทำไมเราถึงมีการพนันออนไลน์เพิ่มพูนตลอด ทำไมไปจัดแถวล่ะครับ จัดแถวยังไงURL หนึ่งเนี่ยก็ 30,000 เล็กกลางไซส์กลาง 50,000 ไซส์ L ใหญ่หน่อย100,000 การจัดสรรแบบนี้เนี่ยแล้วก็ไปอุดหนุนให้กับผู้ที่รับผิดชอบนะครับ ซึ่งมันเป็นพฤติการปกติ ผมเลยแนะนำว่าจริงๆเนี่ยมียาแรงอยู่2 เม็ดที่จะให้ตำรวจกินในช่วงนี้ ยาอันแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจตำรวจ องค์กรตำรวจใหญ่ไป ทำองค์กรตำรวจเนี่ยให้เล็กลงได้ไหม ตัดตำรวจที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปจากตำรวจซะ ชัดๆเลยตม.ก็ไม่เห็นเกี่ยวข้อง นะครับ ประเทศไหนมันก็ไม่ใช่ ต้องเป็นตำรวจ ตม.นะครับ มันก็คือผู้ที่ดูคนที่เข้าออก สองตำรวจป่าไม้ ก็ไม่ต้องเป็นตำรวจตำรวจรถไฟอีกอะ ไม่รู้จะเป็นตำรวจทำไมตำรวจรถไฟตำรวจน้ำอีกอะ ตำรวจท่องเที่ยวอีกอะ ตำรวจเยอะแยะไปหมด ดังนั้นตัดตำรวจไปเนี่ย13หน่วยที่ผมพูดเนี่ยผมยังพูดไม่จบเลยมีอีกหลายหลายตำรวจนะออกไปก่อนนะอันแรกเราไม่จำเป็นต้องเป็นตำรวจ อันที่สองซึ่งผมอยากจะแนะนำยาแรงอีกชนิดหนึ่งนะครับ คือการลงโทษตำรวจที่ทุจริตคอร์รัปชันได้อย่างเร็ว ทุกวันนี้ก็อย่างว่าละครับผบ.สั่งลงจเร15วันนะ15วันหันไปหันมาอีก15วันเลื่อนอีก15วันแล้วรอกระแสให้จบก็อีก15วัน มัน15มันไปเรื่อยๆแล้วจนกระทั่งกระแสเงียบก็ลืมๆกันไป ดังนั้นเนื่องจากตำรวจเนี่ยเป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนการลงโทษตำรวจต้องรวดเร็วนะครับคุณเห็นเมืองนอกไหมครับ ไอ้ที่ฝรั่งเนี่ยมันจับ คนไอ้มืดกดแล้วรัดคอเนี่ย นะครับแล้วก็ปรากฏว่ามาประท้วงกันทั่วบ้านทั่วเมือง เราต้องยอมรับว่าตำรวจเนี่ยอยู่ใกล้ชิดประชาชนจนกระทั่ง ไม่มีใครชอบตำรวจหรอกครับเราเข้าใจแต่ประเทศไทยเนี่ยกลับเพิ่มจำนวนตำรวจเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคุณรู้ไหมว่าทุกวันเนี่ยมีตำรวจในประเทศไทยเนี่ยอยู่เท่าไหร่ มีใครตอบผมได้ไหม ฮะ 230,000อ่ะ แต่เวลาคุณขโมยขึ้นบ้านโทรไปหาตำรวจไม่มาสักทีไม่มาสักที นี่คือสิ่งที่ปรากฏชัดว่า รัฐบาลก็ไม่อยากจะแก้เพราะอะไรครับเพราะคนมาก็อยากจะคุมตำรวจเห็นไหม และการเลื่อนตำแหน่งของตำรวจเนี่ยก็เป็นไปโดยการยากลำบาก ตำแหน่งรองผู้กำกับ ขึ้นผู้กำกับไม่ต้องไปพูดนะครับว่าพื้นที่สน.ทองหล่อไม่ต้องไปพูดนะครับพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ต้องไปพูดที่ไหนเลยสน.ไหนสภ.ไหน5 ล้าน 5 ล้านมา ซึ่งไม่รู้เหมือนกัน5 ล้านไปไหน นี่คือความเลวร้ายขององค์กรตำรวจและก็ไม่มีใครที่คิดจะแก้ไขจริงๆหรอก มีแต่ปฏิรูปตำรวจพูดกันไปปฏิรูปตำรวจ มันปฏิรูปไม่ได้ เพราะมันใหญ่เกินไปและไม่มีใครยอมสละอำนาจของตัวเอง ถ้ามีคนที่ยอมสละอำนาจของตัวเองตัดทอนไปไอ้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับตำรวจเอาออกไปซะยศก็คาไว้อย่างนั้นน่ะโอเคอยากได้ยศพันตำรวจโทพันตำรวจตรีก็ติดไปเลยแบบเดียวกับดับเพลิงจำได้ไหมครับดับเพลิงแต่ก่อนน่ะอยู่กับตำรวจนะครับ แล้วดับเพลิงออกไปแล้วเป็นไง ก็ดีนะสมัยก่อนเป็นตำรวจนี่ค้าหัวด้วยจะฉีดน้ำฉีดไม่ออกไม่จ่ายตังค์จ่ายตังค์เสร็จฉีดน้ำถึงจะน้ำจะออก ดังนั้นบ้านเมืองพัฒนาไปผมก็แนะนำว่าจริงๆเนี่ย การปฏิรูปตำรวจ หรือแม้กระทั่งที่ผมพูดเรื่องธุรกิจสีเทา จริงๆเนี่ยผมพูดเรื่องไอ้ทุนจีนสีเทาผมพูดมานานแล้วนะครับ พูดมานานจนกระทั่งเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้น หมดไอ้ตู้ห่าว เดี๋ยวก็มีไอ้ตู้ห้าว หมดไอ้ตู้ห้าว มันก็มีไอ้ตู้นั้นตู้นี่อีก ใช่ไหมครับ ที่ไอ้ตู้ห่าวเนี่ยมันพูดอะไรวะกูซื้อได้อะกูซื้อตำรวจได้ทั้งหมดอะทำไมอะ กูซื้อตำรวจ กูเก็บ เนี่ยผมก็เอามาให้ดูนะครับ เวลาที่ผมพูดถึงใคร ผมก็จะใกล้ชิดคนนั้นครับ เหมือนกับผมนั่งอยู่ข้างๆเขาแต่เขาไม่เห็นผม ผมจะไปอยู่ในความรู้สึกเขา เพราะบุคคลอย่างตู้ห่าวก็คือคนจีนคนหนึ่ง ซึ่งมาใกล้ชิดกับตำรวจ แล้วผมถามว่านี่ไง นี่ขนาดว่ามันเป็นจีนนะ แปลงสัญชาติมานะ พูดไทยยังไม่ชัดอยู่ไทยยังไม่ถึง 10 ปีเลย มันใกล้ชิดตำรวจ และมันก็ใช้ความใกล้ชิด connection สร้างบารมี นี่ไง เป็นไง เห็นยัง เห็นยังว่ามันทำอะไรบ้าง มันคืออาชญากรข้ามชาติ มันเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ การพนันออนไลน์ที่ผมพูดออกมาก็เต็มไปหมด นี่ไง แล้วคุณจากการแก้ไขได้ไง ไม่ได้ แล้วคุณก็ให้ใครมาพูดถึงตำรวจ ไอ้นู่นรับเงิน ไอ้นี่รับเงิน มันแก้อะไรได้ครับ มันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุทั้งนั้น ดังนั้นถ้าให้ผมพูดเรื่องตำรวจเนี่ย ท่านจะฟังผมเนี่ยเลิกตอนประมาณสัก 2 ทุ่ม ผมจะพูดได้เรื่อยๆเลยครับ เรื่องตำรวจ แล้วผมจะไม่ได้วิทยากรท่านอื่นเนี่ยพูดเพราะผมจะพูดเรื่องตำรวจได้ไปเรื่อยๆเลย ได้ไปยาวมาก ดังนั้นเอาว่าพูดแค่นี้ก่อนเพื่อเกริ่นนำและให้ท่านอื่นๆนะครับ